สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
แม่ช่วงที่2ของรายการของเราเป็นประจำเราจะมีคลิป
ครับผม อ่า
เด็ดเด็ดโหดมันฮาสนุกสนานน่ารักคิกคูเนี่ยครับ
อ่า
ขอคำถามสักคำถามได้ไหม
เอาอีกแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวถามจริงยังไม่เข็ดใช่ไหม
เออเออ
ยังอ่ะ
อันนี้มาจากไหนกัน
มาจาก Facebook ครับนักฟุตบอลคนไหนนะครับ
จากตัวเองหรือจากทางบ้าน
ครับ
ในโลกนี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษละกัน
อ่า
ค่อยแคบหน่อยแคบ
ย้อนหลังได้ด้วยนะ
ครับ
ทำไมฮะ
นักฟุตบอลคนไหนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษย้อนหลังไปนะ เป็นคนที่ทำให้คนที่จะเป็นลมแล้วรู้สึกดี
ยอม
ปีเตอร์พิมเสนมีไหมยอมแล้วยอมคำตอบครับท่านผู้ชมตั้งใจฟังนะครับ
ยอมยอมยอมมา
ครับ
นักฟุตบอลคนไหนที่เมื่อใครเป็นลมก็แล้วแต่ จะทำให้รู้สึกดีทันทีคำตอบครับ
ครับ
มานูเอลแอมโมเนีย
อ๋อขออภัยนะศัพท์แบบวัยรุ่นคือ เยี่ยวอู่ใช่ไหม มันคือเยี่ยวอู่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
อ่า
ผมลืมไปแล้วไง
อ่าอ่า
ไม่ได้จำขอโทษถ้าผมรู้ผมจะแบบจะเก็ตแต่ผมไม่
เลิกเล่นดีไหมเนาะ
เดี๋ยว
ได้นึกถึงไง
ผมว่านะให้เขาไปทำใจก่อนเรามาดูคลิปดีกว่าไหมเพราะว่าผมไม่ค่อยสบอารมณ์แล้วตอนนี้
สร้างสรรค์กว่าเยอะเลยไปดูคลิปดีกว่านะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูคลิปกันดีกว่าว่าวันนี้คุณจูนี่เอาคลิปอะไรเด็ดๆมาฝากกันนะครับไปกับช่วงนี้
ครับ อ่ะไปดูกัน
ก๊วนชวนแชร์
ก๊วนชวนแชร์
มาดูคลิปแรกกันดีกว่า
ครับผม
อันนี้เป็นคลิปอะไรยังไงคุณจูนี่
ครับผมคลิปแรกนะเป็นคลิปที่เขาเปิดหนังสือการ์ตูนคุณเคยอ่านตอนก่อนไหมซึบาสะ
โอ้โหไม่เคยครับ
โอ้โหเนี่ย สุดฮอตสุดโอ้ย คุณมาโอ้โหเลยไม่คือซึบาสะนี่คือหนังสือฟุตบอลการ์ตูนที่เป็นแบบฟุตบอลที่แบบผู้เล่นเก่งๆทั้งนั้นที่อยู่ในทีมเนี่ย
<laughs> ดังดังดัง ใช่ใช่
คือ
ญี่ปุ่นสามารถไปเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกได้
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
เป็นแชมป์เลยเหรอ
ไม่รู้เหรอ
ไปเตะฟุตบอลโลกได้เพราะว่ามีการ์ตูนเรื่องสึบาสะเนี่ย
ใช่ ถูกต้องเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจ
ถูกต้อง
แล้วนี่เขาจะมายิงฟรีคิก
ใช่เป็น
ในรูปแบบของการ์ตูนสึบาสะ
ใช่เขา
มาแล้วครับ
ให้ฉายาว่า
วิ่งมาวัดทั่ว
ลูกยิงใบมีดโกนโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว ตัดต่อวะเนี่ย บ้าเปล่า
เต็มข้อไซส์อ่ะ
เฮ้ยนี่ยิงดีกว่าโรเบโตคาร์ลอสอีกนะ
คือ
เดี๋ยวขอใหม่ลูกหนึ่งขอใหม่ลูกหนึ่ง
ผมเชื่อว่าเขากำลังอึ้งกันอยู่ป่ะ
ไม่ขอ replay ครั้งหนึ่งขอ replay
ดูอีกทีนะว่าการยิงของทางด้าน เป็นประตูของญี่ปุ่นด้วยนะ ถ้าผมอ่านตามสำเนียงญี่ปุ่น
เคนทาโร่
เคนทาโร่
คา
คาโกอิ
คาโก
โกอิอ่ะพร้อมแล้วฉันจะยิงแล้ว
เอายิง
มาถึงปุ๊บซ้าย
เฮ้ย เขาตัดต่อว่า ทำไมมันแบบ
โอ้สวยมากเลย
มันฉมังขนาดนี้
ผมว่าไม่ตัดนะมันไม่โอเวอร์เกินไปอ่ะ
ไม่แต่ผมว่า acting อะ over จริง
แต่ดูตาคนนี้แกไร้ความรู้สึกมากเลยอ่ะ
acting แกดูแบบ
ตาสมพงษ์เนี่ย
โอ้เก่งจริงว่ะ
แบบ basic อะไรนะ
จะสมพงษ์จะไหลบอลให้ตอนนี้
คลิปต่อไปในอะไรไงคุณจูนี่
ครับผมเป็นการก๊อปปี้ฟรีคิกของดาวดังอันดับเขาบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะ
เบอร์หนึ่งของโลก
เมสซี่ไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วมีคนคนหนึงบอกว่าแหมเมสซี่ยิงสวยและยิงดีจริงฉันจะซ้อมฉันอยากยิงได้แบบเมสซี่แล้วฉันจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้มาดูกันว่าเป็นไง
ครับ นี่ให้ดูเป็น
โอ้ช็อตเทียบเลยเทียบเลยเป๊ะ
ช็อต slow เลยครับ
อ๋อนี่คือการยิงแบบเมสซี่
ลูกที่เมสซี่ยิงลูกนี้เนี่ยยัง
อ๋
โอ้โ
เป็นตอนที่เมสซี่
อ
ห
ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยนะครับ
ครับยังเป็นวุ้นอยู่เลย
แล้วมาดูลูกจริงของเขาครับโอ้โหงามมาก
เข้าสามเหลี่ยมเลยอ่ะ
คือเข้าสามเหลี่ยมอ่ะ
งามมากครับ
คือถ้าก็เหมือนกัน
ครับ
แม่นนะเนี่ย
โห วันหลังมาแข่งกับรายการเกมเราบ้างสิ
โอ้โห
ฮะอะไรนะ
แข่งกับเกมเราอ่ะเกมอ่ะ crossbar challenge อ่ะ
เราก็โดนเตะอัดสิฮะถ้างั้นอ่ะ
ไม่แน่ก็ไม่แน่พวกเก่งๆอ่ะแพ้เรานะแพ้อะไรเปล่าแพ้ทาง
เราก็น่าจะแพ้นะ อ๋อทางมั่วๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่เวลาถ้าว่าเด็ก3 ขวบ 4 ขวบอ่ะชนะเราตลอดเลยสังเกตดู
<laughs> อ๋อเราแพ้ทางเด็ก
เราแพ้ทางเด็ก
พอเจอผู้ใหญ่เราเก่งโอ้ลูกนี้ก็ถือว่าใช้ได้
โอ้ย
ครับ
ก็มีการเลียนแบบกันไปแต่
ครับ
ชาวต่างประเทศเนี่ยทำคลิปแบบนี้เยอะมากนะซึ่งคนไทยก็อยากให้มีทำเหมือนกันเนาะ
ว่าเลียนแบบทางที่ดี ใช่ใช่ ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นเมสซี่ใช่ไหม
เอาละฮะ ใช่ครั้งนี้เป็นอีกคนหนึ่งฮะ
ครับ
อังเดเปียโล
ทางเดเปโรนี่เป็น
ดูว่าจะเป็นยังไงฮะ
เรียนแบบ อันเดรสปิโลมาดู
มิดฟิลด์ชาวอิตาลี
โอ้โห
เฮ้ย
เป็นโลนี่คือเขาจะค่อนข้างวิ่งน้อย
ครับ
แล้วก็เหมือนกับเตะเหมือนจะไม่มีแรงอ่ะแต่ว่าลูกทรงพลัง
ใช่ใช่ใช่คือแบบฉมังเหมือนอีกคนนึงนะสำหรับการยิงฟรีคิก
เจ้าพ่อลูกนิ่งคนหนึ่งอะเนาะ
ต้องครับ อ๋อนี่คือยิงแบบ
โอ้โห
หัวโอ้โหแม่น
ปีโล แล้วนี่ตอนนี้ยิงแบบเหมือนปีโลเลยแบบว่าไม่ได้ใส่แรงใส่อะไรแต่
ครับเห็นไหมฮะ
เน้น
ลูกมัน
ใช่ครับ
ไม่เน้น
ไปอ่ะ
นี่แหละครับคือปิโลใช่ครับนี่แหละครับคือปิโลคือไม่ต้องการความรุนแรงมาก
ทิศทางอ่ะเขาเน้นทิศทางมาก โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ครับ
แม่นเน้นแม่นอย่างเดียว
ต่อไปเป็นคลิปที่4นะฮะของคนนี้ไม่ให้ดูไม่ได้เลย
ครับ
ผู้ชายคนนี้คนทั้งโลกรู้ว่าเขายิงฟรีคิกนะฮะแรงมากๆเป็นลูกก๊อปปี้ของผู้ชายที่ชื่อว่าโรเบโต
ครับ
คาร์ลอส
อือหื
Banana
เป็น
อ
kick ครับ
ก๊อปปี้นะฮะ
มาดูครับว่าจะทำ banana kick สวยไหมโอ้โห
ดูนะฮะ โอ้ย
เฮ้ย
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 ไอ้ยักษ์
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้โห
banana kick ครับ
โอ้โห
โอ้โห
สวยงามครับสวย
เสียดายไม่มีกำแพงนะ
ครับ
ถ้ามีกำแพงอยู่เนี่ยเราจะได้โอ้โหจะได้
กำแพงไส้แตกอ่ะ
ทำซ้ำอีกครั้งก็ยังสวยเหมือนเดิม
เห็นมันโค้งหนีมา
ถ้าถูกกำแพงไส้แตกแน่เลย
ครับ
เฮ้ยยิงเหมือนเรื่องง่ายอ่ะ
ใช่ครับ
ทำเหมือนเป็นเรื่องแบบธรรมดาที่แบบทำเป็นประจำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาคงยิงเป็นร้อยๆลูกพันลูกต่อวันอ่ะดูดิเขา
ดูครับ
โอ้โห
วิ่งมาแล้วก็
สวยงาม
เต็มข้อแล้วใส่ไซส์ก้อยอ่ะ
ไม่แต่แบบนี้ไม่เหมือนตรงที่ว่าเขามีการขยับลูกไปข้างหน้าก่อนไงพอมีการขยับปกติลูกต้องนิ่งแล้วยิงอ่ะอาจ
ปกติมันต้องนิ่ง ต้องนิ่ง
อาจจะเป็นในเกม
จะเหมือนกว่า
โรเบโต คาร์ลอสก็ทำในเกมบ่อยๆนะ
อ๋อจังหวะยิง
ยิงลูกใส่ก้อย
ในจังหวะ open play ใช่ไหม
ครับต่อไปเป็นลูกก๊อปปี้ของผู้ชายที่เรียกว่าทั้งหล่อทั้งดังแล้วทั้งปั่นฟรีคิกเก่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจูนี่ไม่เอาไม่เอาอย่าชมกันเองไม่เอา
เดวิดเบคแฮม
ครับผม
ครับ
ครับ
เอา
เอาละฮะไม่ต้องพูดก็ได้ฮะ
มาดูครับเดวิดเบคแฮม
ใช่แล้วฮะ ไปดูเดวิดแบ็คแฮม
ไม่ใช่คุณสิงห์อาร์มครับ
ก๊อปปี้นะฮะ
มาดูครับเหมือนไหม โอ้โห
โอ้ยนั่นประตูซ้อนนั่นน่ะ
น่าจะเป็นคนเดียวกันกับเมื่อกี้นะ
โอ้โห
คือเหมือนกับให้ดูว่ามันมีกำแพงไงเหมือนมีกำแพง
ใช่ครับตั้งโกไว้ให้เป็นกำแพงก่อนโป๊ะ
จำลองไว้ โอ้โห
โอ้โห
คือต้องบอกว่าลักษณะการยิงอ่ะคล้ายๆกันแต่ว่าท่าทางอาจจะไม่ได้เหมือน
ครับ
100% นะ
ไม่เหมือน 100% ใช่ครับ
แต่ว่าศักยภาพของลูกที่ยิงไปเนี่ยมันแบบมันโอเคนะ
เหมือน แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยภาพสวยๆมุมเตะสวยๆขนาดนี้
ครับ
ครับ
เนี่ยอาจจะเป็นการตัดมาแล้วนะเราตัดมาให้ดูแล้วแหละ
คือไม่รู้ว่ายิงมากี่ที
อ่า
ใช่
อาจจะยิงเยอะหน่อย
ใช่
ใช่ครับ
ไปดูคลิปสุดท้ายดีกว่าคลิปนี้ภูมิใจนำเสนอมาก
ครับคลิปนี้ ครับผม
มาจาก
เพราะว่าเป็นคนไทยทำเองครับ
ว้าว
นี่เป็นคนไทยทำเอง
และผู้ชายคนนี้ผมเชื่อว่ามีหลายคนรู้จัก
รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับ
ครับ
ดูนะว่าท่าเหมือนใครพึ่งจับเฮ้ย
หัว
ป้างเข้าให้โอ้โหเป็นไงล่ะ
ผมเกลียดท่าดีใจมันจริงๆเลยอ่ะ
แล้วดูของจริงของจริง มันใช่อ่ะมันใช่อ่ะ
สุดยอดครับ
เป็นไงฮะลูกฟรีคิกลูกนี้
โอ้ยอมรับครับผมให้ครับเทพซอ
ยิงเหมือนใครฮะสรุปเลยยิงเหมือนใคร
คริสเตียโนโรนัลโดครับ
นี่ชัดเจนมากชัดเจนมาก
เหมือนในทุกท่วงท่าและอิริยาบถ
ดูกันนะฮะ
การแต่งตัว
ครับ
ครบนะฮะตรงนี้
โอ้โห
ทรงผม
ท่ายิง
character อะไรเงี้ย
ไม่ฟุกใช่ไหม
เวลาด่าผู้ตัดสินด่าอะไรเงี้ยก็แบบว่าท่าทางใช่ด้วย
โอ้โห อันนี้ไปพูดถึงมาเลย โอ้
เดี๋ยวต้องไปดูช่วงหน้ากันว่าคุณโยจะเตะเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆคุณโยเนี่ยดูคลิปนี้น่าจะได้เห็นนะ
ครับ
ครับ
ว่าน่าจะมีการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวไปแข่งเกม
เอางี้แล้วกันมันคุ้มไหมถ้าผมซัดเต็มที่แล้วหัวเข่าหลุดตามบอลไป
คุ้มนะเพื่อรายการ ดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราให้คุณโยไปซ้อมกับคลิปของคุณรีซอร์ก่อน
ครับ อ่ะ ครับผม
แล้วช่วงหน้ากลับมาฮะเราจะไปดูศักยภาพที่มาใหม่ของคุณโยกัน
ครับผม
ว่าจะเป็นยังไงนะฮะช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อ่ะ ครับวันนี้เราจะเล่นเกมอะไรกันครับคุณโย
Crossbar Challenge ครับ
โอ้เป็นเกมที่พวกเราถนัดมาก
บอกเลยโชคเราไม่ตลก ไปแข่งเลยดีกว่า
แต่เราว่านายตลกเลย
ไปเลย โอเคนะครับคนแรกนะฮะทีมน้องจะเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับน้องชงคนแรกนะครับจะแสดงฝีมือให้เราดูนะ